เกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะพลิกคว่ำหงายท้องตกลงข้างทางนะคะ เคราะห์ดีที่คนขับและลูกสาวที่นั่งมาด้วย ไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงค่ะ สำหรับอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นที่ถนนทางเข้าหมู่บ้าน สายบ้านหนองโก บ้านบ่อ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านหนองโก ตำบลหนองโก อำเภอบรบือ ที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าหมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหาร สามหกห้าหก มหาสารคาม สภาพรถหงายท้องอยู่ข้างทาง หลังคารถยนต์ยุบพังเสียหาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งที่นั่งข้างคนขับนะคะ จากการสอบถามคนขับรถยนต์คันเกิดเหตุได้บอกว่าตนเองขับรถยนต์กระบะมาจากทางบ้านหนองโก อำเภอบรบือ มุ่งหน้าจะไปบ้านบ่อ โดยมาด้วยกันกับลูกสาวสองคน เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง ปรากฏว่าในจุดที่เป็นทางโค้งมีหลุมและมีทรายถมอยู่ ทำให้รถลื่นเสียหลักตกลงไปข้างทางชนกับต้นไม้และรั้วลวดหนาม และรถก็พลิกคว่ำหงายท้องอย่างที่เห็น เคราะห์ดีที่ตนและลูกสาวรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์และไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก ในขณะที่รถยนต์พังเสียหายยับเยินค่ะ